รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ประสบการณ์กับวิธีคิดอ่ะมันเป็นตัวกำหนดชีวิตในวันข้างหน้าของเรา ที่น่ากลัวที่สุดก็คือคนเก่งที่โกหกตัวเองได้โกหกตัวเองว่าสิ่งที่ท่านทำถูกต้อง ค่อยมีเงินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยถ้าจนเงินพอมากขึ้นระดับหนึ่งเนี่ยเราจะรู้เลยว่าถ้าเราไม่ทอนความโลภเราจะเปลี่ยนเป็นไปอีกคนหนึ่งพี่ก็บอกว่าพี่จะทอนความโลภตัวเองแบบนี้ได้ยังไงคือการให้จากใจ ความสุขที่แท้จริงเราก็รู้แล้วว่าบางทีมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีเงินกี่พันล้านกี่หมื่นล้านหรอกแต่มันอยู่ที่ว่าเราตอบโจทย์ตัวเองได้ว่าทุกวันที่เราทำมีค่ากับตัวเราเองกับคนที่เรารักและคนอื่นด้วย ไม่เสียใจเลยที่มีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้เพราะว่าได้ทำในสิ่งที่อยากทำและไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับวันนี้เนื้อหาของรายการเจาะใจหัวข้อที่เราจะคุยกันนั้นผมว่าเป็นหัวข้อ ใช้คำว่าไงดีหัวข้อมาตรฐานหัวข้อที่ผู้คนหลายคนอยากฟังนั่นก็คือเรื่องราวของวิธีคิดในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จฟังดูเหมือนเราจะเปิดการสัมมนาอะไรบางอย่างนะครับแต่จริงๆไม่ใช่เพราะว่า ในมุมมองแบบเจาะใจเนี่ยคำว่าความสำเร็จเราวัดจากอะไรเรามีอะไรเป็นมาตรการในการมองว่านี่คือความสำเร็จมองจากตัวเลขยอดขายมองจากจำนวนพนักงานในบริษัทมองจากสาขาที่เปิดเพิ่มขึ้นไปหรือมองจากอะไร ผมว่ามีมุมมองหลายแบบเหมือนกับการมองประเทศแต่ละประเทศว่าประเทศไหนน่าอยู่กว่ากันคงไม่มองแค่ GDP เท่านั้นวันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นนักธุรกิจหญิงที่ถือว่าเป็นแถวหน้าของเมืองไทยนะครับมีอาณาจักรธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็วภายในเวลา 20 ปีจากบริษัทเล็กๆกลายเป็นบริษัทขนาดใหญ่ถ้ามองขนาดอันนี้ไม่ได้พูดถึงความสำเร็จนะครับขนาด เป็นบริษัทที่มียอดขายมากกว่า 5,000 ล้านบาทในเวลา 1 ปีและติดโผ10ไม่ใช่ 10 ขออภัยครับติดโผ100 บริษัทขายตรงที่มีรายได้สูงสุดของโลกด้วยวิธีคิดเป็นอย่างไรความสำเร็จของเธอเป็นอย่างไรในมุมมองของเธอซึ่งผมเชื่อว่าน่าสนใจมากๆครับเราจะคุยกับประธานกรรมการบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัดแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมว่าคุณหมอเป็นที่รู้จักในระดับกว้างขวางนะผมเชื่อว่าผู้คนน่าจะรู้จักคนทั่วไปจะเรียกคุณหมอกิฟฟารีน
<chuckles> ก็คงเป็นบางส่วนค่ะคุณดูค่ะ
เป็นบางส่วนแต่ถ้าไม่รู้จักตัวคุณหมอโดยตรงก็อาจจะรู้จักผลิตภัณฑ์เพราะว่าบริษัทนี้ก็
อาจจะเคยได้ยินชื่อค่ะ20
อายุ
ปีค่ะ
20 ปีแล้ว
ค่ะ
รายได้อย่างที่บอกถูกไหมฮะ
ค่ะก็
มากกว่า
ปีละประมาณ 5,000 ล้านค่ะ
ประมาณ 5,000 ล้านเติบโตค่อนข้างรวดเร็วมาก
ก็20 ปีนะนานเหมือนกันค่ะคุณดู
จริงเหรอฮะ
ค่ะ
รายการเจาะใจ 20 กว่าปีแล้วครับ ยอดขายเราก็ไม่ได้เยอะครับ แต่เราก็คิดว่าสำเร็จอยู่เหมือนกัน <laughs> ในมุมมองแบบเรา
แต่ถ้ามองที่ไม่ใช่ตัวเลข 5,000 ล้านนะพี่ก็คิดว่าความสำเร็จของพี่ก็อยู่ที่ว่าเราได้สร้างอาชีพให้คนไทยเนี่ยหลายๆแสนคนหลายๆแสนครอบครัวมากกว่า
ครับ นี่แหละเดี๋ยวเราจะมาคุยว่าคำว่าสำเร็จของคุณหมอคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก่อนอื่นก็ต้องแสดงความยินดีกับรางวัลสตรีผู้ประกอบการผู้มีผลงานโดดเด่น Outstanding Asian Woman Entrepreneur Award 2016 คุณหมอไปรับที่เวียดนาม
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะไปรับที่ฮานอยค่ะ
คือเขาเกณฑ์อะไรยังไงฮะนี้
คือเขาจะให้รางวัลกับนักธุรกิจสตรีที่ไม่ใช่มีผลงานในด้านของตัวเลขแต่ว่าก็ตอบแทนสังคมด้วยประเทศละ 10 คนค่ะ
ครับ อ๋อ ฮะ
ก็เป็นรางวัลหนึ่งที่ประทับใจมากๆแล้วก็ไม่เคยไปเที่ยวเวียดนามด้วยเขาก็เป็นประเทศที่สวย
ครับ
และคนของเขาก็ขยันนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำมาแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจ
ครับ คุณหมอเหมือนผมเลยเวลาไปต่างประเทศเราจะเห็นว่าอะไรที่เขาดีถ้าเราทำดีแบบเขาก็น่าจะดีกับเรา
ค่ะ แล้วก็กลับมาเล่าให้คนของเราฟังว่าเขามีข้อดีตรงไหนนะเขาขยันมาก
ฮะ ฮะ
แล้วเป็นคนที่ชอบเรียนหนังสือมากเลยคุณหนูซึ่งเราต้องเรียนรู้เหมือนกันนะไม่งั้นเขาแซงเราเหมือนกัน
ใช่ใช่ถ้าเรามัวทะนงตนอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ <laughs>
กิจการของกิฟฟารีนล่ะครับตอนนี้เป็นยังไงครับขยายอะไรใหญ่โตอย่างไรบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราก็ถือว่าเป็นบริษัทขายตรงที่สร้างอาชีพณวันนี้คนที่มีรายได้อย่างต่อเนื่องจากเรามีประมาณ 600,000 กว่าครอบครัวนะคะ
เท่าไหร่ฮะ โอ้โหเยอะมาก
ที่มีรายได้จากต่อเนื่องแต่เราไม่นับ member
ถ้าไม่นับแบบมาไปไปหายหาย
ทั้งหมดประมาณ7 ล้านรหัส
โอ้ member 7 ล้านคน
ค่ะเปิดในประเทศเพื่อนบ้านครบแล้วนะคะในอาเซียนก็เกือบครบแล้วค่ะนะคะเวียดนามก็กำลังอยู่ในระหว่างการจดทะเบียนอินโดนีเซียอยู่ในระหว่างการรอจดทะเบียนนอกนั้นก็ไปหมดแล้วค่ะค่ะ
ครับ งั้นผมเริ่มการสัมมนาเลยนะครับ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> เวลาคนถามก็จะถามแบบว่าเอ๊ะคุณหมอไม่ได้จบมาค้าขายไม่ได้จบ commerce ไม่ได้ เรียนบัญชีแล้วไม่ใช่นักค้าเป็นสูตินารีแพทย์
ใช่ค่ะ
ถ้าถามว่าอาจจากคุณหมอที่ไม่ใช่นักค้าขายทำไมค้าขายประสบความสำเร็จปัจจัยอะไรทำให้เกิดความสำเร็จนั้นเอาลองไล่ตั้งแต่เป็นคุณหมอเลย
ความจริงชีวิตเนี่ยมันแปลกนะคะบางทีสิ่งที่ผ่านมาที่เป็นประสบการณ์ของเราเนี่ยทั้งที่เราเลือกได้และเลือกไม่ได้เนี่ยนะคะประสบการณ์กับวิธีคิดอ่ะมันเป็นตัวกำหนดชีวิตในวันข้างหน้าของเรานะคะเป็นคนที่มา
ครับ ครับ คือเราสามารถเปลี่ยนการกำหนดได้เช่นเป้าหมายแรกฉันจะเป็นหมอติ้งต่างผมติ้งต่าง
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยอยากเป็นหมอจนถึงทุกวันนี้ตอนนั้นก็เคยเล่าให้ใครฟังว่าชอบทั้งสูแล้วก็ชอบทั้ง skin หรือผิวหนังเนี่ย
ครับ
attend อาจารย์ที่เก่งที่สุดในยุคนั้นเรื่องความสวยความงามเนี่ยจนกระทั่งรักษาเป็นแต่วันที่เลือกจริงๆเนี่ยเลือกสูพอไปเปิดคลินิกคุณดูชีวิตมันเปลี่ยนไปละเราแค่อยากจะเปิดคลินิกให้เราอยู่รอด
หารายได้เสริมให้มันอยู่รอด
แต่เผอิญว่าคลินิกพี่อ่ะมันไม่มีคนไข้เยอะก็เลยทำให้คิดที่จะเอาการรักษาเรื่องความสวยงามมา
location ครับ
นะคะก็ ไปเปิดการรักษาเล็กๆรักษาคนไข้เป็นสิวเป็นฝ้าแล้วเราก็ผลิตเวชสำอางเองจากประสบการณ์ที่เคยมีนะคะแต่พอโตมามากๆเข้าเนี่ยคนไข้ก็แนะนำให้มามีธุรกิจของตัวเองแต่ตอนที่ทำจริงๆเนี่ยก็กลัวมากคุณดูแต่ท่ามกลางความกลัวเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าเราต้องสู้พอสู้ปุ๊บก็ต้องมาคิดว่าเราจะเอาข้ออะไรมาช่วยเราได้คุณดูในเมื่อเราไม่เคยทำแล้วก็คิดง่ายๆแค่ว่าโอเค
เอา
เราทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเรามีความสุขได้ไหมเพราะว่าตอนที่เราเป็นหมอสูเนี่ยถามว่าเรา success จากอะไรพี่มีความรู้สึกว่าพี่มีความสุขกับการทำให้คนไข้เนี่ย
เขามาด้วยความเป็นทุกข์แล้วเราทำให้เขาเป็นสุขขึ้น
เป็นทุกข์ ให้เขาหายจากเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็มีความสุขก็เลยมาคิดง่ายๆนะว่าทำธุรกิจหรืออะไรในโลกนี้ขอเพียงแค่เราทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเรามีความสุขก็น่าจะใช้ได้
ครับ คือหลักการง่ายๆอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ค่ะความรู้สึกตรงนี้ก็ทำให้มันเป็นความ success หรือความสำเร็จในช่วง9ปีแรกเพราะว่าเราก็เรียนรู้จากธุรกิจขนาดเล็กแล้วมันก็ค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นดูแลคนจากน้อยเป็นมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้ว่าทำยังไงจะทำให้คนทั้งหมดอยู่ด้วยกันได้
ครับ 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 อืม
ไม่ทะเลาะกันเอื้อประโยชน์ต่อกันบริษัทอยู่รอดผู้บริโภคมีความสุขนักขายมีความสุข
ฮะ ผมจะถามแบบทนายที่จะซักค้าน
โอเคค่ะ
การตั้งบริษัททุกคนบอกว่าฉันตั้งบริษัทมาเพื่อสร้างความสุขให้ผู้คน คนก็จะบอกว่าไม่จริงหรอกคุณตั้งบริษัทเพื่ออยากได้เงินเยอะๆคุณต้องร่ำรวยคุ้มค่าแก่การลงทุน คุณหมอไม่มีเงินในปัจจัยของการทำองค์กร
บริษัทแรกที่พี่เปิดพี่อยากรวย คุณดู
ไม่ใช่อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่กิฟฟารีนค่ะ
เป็นอีกอันหนึ่ง
คือสุพรีเดิมบริษัทแรกนะคะเราไม่เคยมีเงินสักล้านเดียวเลยอ่ะ
ครับครับ
พี่ก็อยากมีเงินเหมือนใครๆอยากมีเงินแต่พอมันผ่าน9ปีเต็มเนี่ยต้องพูดว่าเป็น9ปีของมันเหมือนจะฟ้าลิขิตก็ว่าได้นะคือเงินมันไหลมาเทมาแบบเยอะมากๆนะคะ
ครับ ได้ประสบการณ์ ขายดีอ่ะพูดง่ายๆ
ขายดีก็มองว่ามันเป็นความ success ในด้านของเงินแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราอาจจะไม่
อืม
success เรื่องชีวิตคู่พอเราต้องหย่าแล้วเราเดินออกมาจากบริษัทนั้นเนี่ยเราก็พบว่าส่วนแบ่งที่ได้รับมาก็เยอะนะคะช่วงนั้นคือ
ครับ
2538 เนี่ยแบ่งมา100
ฮะ
ล้าน100 ล้านในยุคนั้นก็เยอะเนาะนะคะ
โอ้โห คุณหมอบอกว่าขอมีเงินแค่ล้านเดียวก็พอ
ใช่ค่ะแต่เราไม่มีความ
แบ่งมาร้อยหนึ่ง100 ล้านเลย
แต่ ไม่ค่อยมีความสุขแฮะมันก็เป็นโจทย์ที่ตอบกลับมาเหมือนกันว่าบางทีเนี่ยที่คนความรวยที่ใครๆอยากได้เนี่ย
ครับ
มันจะสร้างความสุขให้เราเมื่อเรามีเบสิกอื่นพื้นฐานอื่นที่มีความสุขแล้วแต่ถ้าเรามีพื้นฐานอื่นที่มีความทุกข์บางครั้งเงินก็ช่วยเราไม่ได้จริงๆนะคะแล้วก็ถามตัวเองวนเวียนนะคุณวนเวียนมากเลยนะคุณหนูว่าแล้วเราอยากได้อะไร
ฮะ ทุกข์มากขนาดไหนหมอ
ทุกข์มาก
ผมอยากรู้คนมีเงิน100 ล้านเป็นความทุกข์มากจินตนาการได้ว่า
พี่
เขาจะร้องไห้ไหม
มันก็ทุกข์แต่มันก็มีลูกอ่ะมีลูกเล็กๆ 2 คนมันก็ต้องเดินต่อนะคะแต่ว่าถามว่าอยากได้อะไรกลับมาเนี่ยพี่อยากได้ความสุขกลับมา
ก็ต้องไปต่อเพื่อดูแลลูก ครับ อืม
คุณหนูคำตอบทุกคำตอบมันกลับมาที่เดิมคือคำว่าความสุขและความสุขที่แท้จริงเราก็รู้แล้วว่าบางทีมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีเงินกี่พันล้านกี่หมื่นล้านหรอกแต่มันอยู่ที่ว่าเรายืนอยู่บนโลกนี้อย่างคนที่
ครับ
happy life อะ
อืม
ตอบโจทย์ตัวเองได้ว่าทุกวันที่เราทำเนี่ยมันคือสิ่งที่ใช่
ครับ
ทุกวันที่เราทำมันมีค่ากับตัวเราเองกับคนที่เรารักและคนอื่นด้วยจนถึงวันนี้ทุกๆคืนพี่ก็ท่องนะว่ามีเงินมากไปกว่านี้ก็ไม่ได้ทำให้เรามีความสุขไปกว่านี้ตายไปก็เอาไปไม่ได้สักบาทคุณดูว่าจริงไหม
จริงครับ
เอาไปไม่ได้เลย
แต่ก็เห็นมีแต่คน คิดว่าจะเอาไปได้เต็มไปหมดเลย
พี่ว่าเขาคงไม่ได้มองไปถึงเรื่องตายไปแล้วหรอกแต่ว่า
หรือเขาคิดว่าเขาคงไม่ตายมั้ง
แต่พี่มีความรู้สึกว่าพี่ท่องทุกคืนนะว่าความเป็นหมอไงคุณดูมันทำให้เราเห็นว่า
เราเห็นความตายมาเยอะ
ความตายเนี่ยบางทีมันมาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวเราบอกไม่ได้หรอกเราจะตายแบบไหนและตายอย่างไรแต่ถ้าเผื่อเราทำทุกวันนี้ให้มีค่าเนี่ยไม่ว่าวันอะไรเราจะจากไปเราไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจว่าหนึ่งเรายังไม่ได้ทำอะไรไม่ต้องเสียใจว่าสองเราทำอะไรไม่ดีไปแล้วหรือเปล่า
ครับ ครับ
อันนี้คือสิ่งที่คิดนะคะ
ผมรู้สึกอย่างหนึ่งแล้วคุณหมอกำลังตอบสิ่งที่ผมพูดเมื่อตอนต้นรายการว่า เราจะวัดความสำเร็จของคำว่าธุรกิจของตนเองอย่างไรยอดขายขนาดจำนวนผู้คนที่ทำงานกับเราหรืออะไรคุณหมอกำลังแย้มสิ่งที่ไม่ใช่กลไกพวกนี้แต่คุณหมอกำลังจะบอกว่าฉันจะสร้างความสุขให้ทุกคน กี่แสนครอบครัวที่ว่าหรือเป็นล้านหรืออะไรคุณหมอพูดมาคำหนึ่งว่าการเป็นเจ้าของ ในธุรกิจขายตรง มันแปลว่ามันจะต่างจากธุรกิจขายตรงธรรมดาเขาจะเป็นเจ้าของอะไรคือเจ้าของครับ
คือ structure ของกิฟฟารีนจะต่างกับขายตรงอื่นนิดนึงนะคะใช่มันเป็น
คือ
multi level คือขายตรงหลายชั้นแต่พี่เนี่ยออกแบบด้วยความรู้สึกว่าคนเราเนี่ยมันไม่แน่เราไม่รู้ว่าเราทำงานเต็มที่เลยเนี่ยวันหนึ่งเราจะไม่มีแรงเมื่อไหร่เราจะป่วยเมื่อไหร่เราจะตายเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าการตอบโจทย์ความเป็นเจ้าของของคนที่เข้ามาในกิฟฟารีนก็คือเมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาสมัครแค่180
ครับ
บาทตลอดชีวิตแล้วไม่ต้องต่ออายุเพราะฉะนั้น structure ของการทำงานหรือการเชิญคนมาต่อกันเป็น multi level เนี่ยมันจะคงอยู่ทุกคนก็แค่เข้ามาซื้อกินซื้อใช้เท่าที่อยากจะใช้
อืม
หมดแล้วก็กลับไปซื้ออีกถ้าเขาพอใจในตัวสินค้า
อืม
เงินก็ไม่ได้เอาเงินของคนข้างล่างมาให้คนข้างบนนะแต่เป็นเงินที่เราเพียงแต่ย้ายส่วนแบ่งทางการตลาดของมันก็ต้องมีโฆษณาของมันก็ต้องมีที่วางตามห้างร้าน
อืม ค่าขนส่งค่าโฆษณาค่าวางบนห้างค่าอะไรทุกอย่างทั้งหมดอ่ะ
ห้า ช่องวิทยุทีวีก็ต้องลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงนี้มันเยอะเหมือนกันพี่ก็เพียงแต่คิดว่าบอกกับคนไทยว่าเราย้ายส่วนที่เราไม่ได้วางในห้างเนี่ยมาคืนให้กับคนที่เข้ามา
ครับ ครับ คือ รายจ่ายที่น้อยกว่าของเราเนี่ยเอามาให้เขา
ค่ะ ให้คนที่เข้ามาเหมือนกับเป็นเจ้าของกิฟฟารีนเนี่ยสมัคร180 บาทเป็นเจ้าของบริษัทลูกในกิฟฟารีนนี่แหละและงานที่เขาทำก็คือไปชวนคนมาเป็นเจ้าของบริษัทลูกต่อจากเขาเชิญกันเข้ามา
แล้วถ้าเขาตายไป
พอได้เงินมามากๆเข้าปุ๊บเนี่ยมันจะมีเหมือนอะไรเข้ามาครอบงำจิตใจเราว่าเฮ้ยเราเก่งเราฉลาดคนอ่านสามก๊กจบ3จบถ้าไม่มีธรรมะกำกับคบไม่ได้จริงๆหลักของพุทธศาสนาเนี่ยง่ายนะถ้าทำใจให้เข้าถึงได้ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยคือพระพุทธองค์มองแค่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสุขที่แท้จริงคือการไม่ยึดติดคือการละวาง
ครับ
งานทุกงานเนี่ยมีคุณค่าหัวใจสำคัญคือคุณทำงานอะไรแล้วหาคุณค่าของมันให้เจออาชีพบริการคนชอบคิดว่าคือบริการทั่วไปบอกไม่ใช่คือการที่ย้ายตำแหน่งไปเป็นแขก
สนับสนุนโดยแลคตาซอยมีกรดอะมิโนจำเป็น ดัชชี่กรีกสไตล์โยเกิร์ต SCG